พาชมอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะเพิ่งลงจากรถเทรลเลอร์สดๆร้อนๆเลยประจำสัปดาห์นี้มีแต่รถน่าใช้นะคะ ใครหารถรุ่นไหนอยู่ บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ควรพลาดค่ะพี่ๆมีให้ทุกรุ่นย่อยเลย ตามไปดูต่อในคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาพี่ๆมาเจอกันกับรถเข้าใหม่ที่สาขาสุวินทวงศ์ของเรานะคะ อัปเดต real time เหมือนพี่ๆมาดูเองเลยค่ะ กับมิกกี้เพชรยนต์เช่นเคยคุณพี่นี่เลย วันนี้เนี่ยพี่ๆจะได้เห็นรถตั้งแต่ตอนยังไม่ลงจากรถเทรลเลอร์นะคะ รถเข้าใหม่ของเรา ประจำสัปดาห์นี้มีแต่น่าใช้เลยคุณพี่นี่เลยนะคะ อัปเดตเหมือนพี่ๆมาดูเองจริงๆ นี่เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Fortuner นะ Legender เข้ามาพร้อมกับคันข้างๆ นี่ไฮไลท์เหมือนกันรถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ Yaris Cross นะพี่ๆ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ หรือจะเป็นตัว Nissan Almera นะคะ หนึ่งจุดสอง Sport Tech นะก็มีให้รวมไปถึงตัว Veloz คุณพี่ Veloz เนี่ยก็มีให้นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า Smart นะ ราคาดีแน่นอนนะคะ สนใจก็ทักสอบถามกันได้เลย ถ้ามีคันไหนเข้าตาเนี่ย น่าใช้ทุกคันล็อตนี้ ด้านบนเนี่ยจะได้เป็น Altis นะคะ ริมสุดจะได้มาเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด Sport นะ ตัดภาพมาตอนรถลงรถสไลด์มาเรียบร้อยแล้วนะคะคุณพี่ตัวนี้เนี่ยคันแรกเลยที่บอกว่าเป็น Veloz นะคุณพี่รุ่น หนึ่งจุดสอง Smart คันนี้นะคะล้อแม็กลายสวยๆแบบนี้ได้ไปกับรถเลยยังไม่พอนะพี่ๆภายในของเขาเนี่ยก็ได้เป็นตัวเบาะที่มันเป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็เป็นเบาะแบบพรีเมียมเลย แน่นอนนะคะว่าตัวนี้เนี่ยไม่อมความร้อนโอ้โหเปิดมาแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ เครื่องยนต์น่าใช้รถเจ็ดที่นั่งนะคะ ของทุกครอบครัวนี่เลยกำลังฮิตทั้งในป้ายแดงแล้วก็มือสองนะสำหรับ Veloz คันนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นราคาไว้ให้ในคลิปนะแล้วก็มาดูกันต่อค่ะ ที่คันที่สองนะตัวนี้เนี่ยเป็น Vios นะคะ Vios อันนี้มากับชุดแต่งรอบคันแล้วเรียบร้อยคุณพี่ นี่เลยสภาพดีมากนะคะ แล้วก็ได้เป็นรุ่นตัวที่มันเป็น top ๆเลยนะ ไฟหรี่ไฟโปรเจคเตอร์เลน ไฟ daylight มีให้ครบเลย ภายในเนี่ยได้เป็นเบาะหนังแดงดำแบบนี้นะคะ เบาะสภาพกริบมากพี่ๆ ตัวนี้เอกสารอยู่ครบเลยพวงมาลัย multifunction อีกต่างหากเช่นเคยแอร์เย็นมากๆเลยนะ สีขาวนะคะ รุ่นยอดฮิตนานๆจะเข้ามาทีแล้วก็ไปไวมากๆนะ ใครสนใจแจ้งได้นะคะ หรือจะเป็นตัว New Yaris Ativ คันนี้เครื่องนะคะของเขาเป็น หนึ่งจุดสอง เนาะ ตัวนี้เนี่ยก็มีให้นะในเรื่องของตัวไฟ Daylight นะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะคะ ยังไม่ได้ built-in มานะพี่ๆ มาดูข้างในกันว่าเป็นรุ่นอะไร นี่เลยพี่ๆ ภายในได้เบาะหนังเหมือนกันกึ่งเบาะผ้ากำมะหยี่นะพวงมาลัย multifunction มีให้เรียบร้อยเหมือนกัน จอเขาได้เป็นจอ touch screen เลย ตัวนี้ออปชันค่อนข้างจะเยอะนะคะ ติดกล้องบันทึกภาพมาให้เรียบร้อยแล้ว พาชมแบบเรียวๆเข้าใหม่เลยนะพี่ๆยังไม่พอนะคะ มีเป็นตัว Altis ให้ด้วยนี่เลย เยอะมากกับรถเข้าใหม่ของเราประจำสัปดาห์นี้นะคะ มีแต่รุ่นรถน่าใช้เลย S Sport สีบรอนซ์นะ เมื่อกี้มองผิดเป็นสีขาวนะคะ พอดีแดดมันแรง อันนี้ก็ได้ไปกับชุดแต่งรอบคันสปอยเลอร์มีให้เรียบร้อยเป็นรุ่น S Sport Option นะ หรือว่าจะเป็นตัว New ยา New Altis นะคะ ขออภัยตัว New Altis หนึ่งจุดแปด Sport กับยางมิชลินด้วยพี่ๆ คันนี้ก็น่าใช้งานเช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวไฮไลท์อีกคันหนึ่งนะ Yaris Cross ของเราก็มีนะคะ ตัวนี้เนี่ย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณพี่ เป็นเครื่องพันห้านะคะ แล้วก็มากันในตัวไฮบริด อี เอช อี วี กันเลยทีเดียวนี่ พี่ๆจัดซื้อของเรากำลังทำงานกันอยู่นะคะ ซีลยางด้านในเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยนะสำหรับตัวหน้าจอนะคะ ถอยเลยถอยเลย นี่เลยคุณพี่ดูดีในทุกมิตินะสำหรับ Yaris Cross ฮิตมากๆเลยในตัวมือหนึ่งนะคะ และมือสองตอนนี้ก็มีมาให้เป็นเจ้าของเรียบร้อย ราคาประหยัดหายจากป้ายแดงไปเยอะนะคะคุณพี่ และยังได้รถสภาพเทียบเท่านะ แน่นอน warranty ศูนย์ในเรื่องแบตเตอรี่ของเขายังอยู่อยู่นะไปมาดูกันต่อนะคะ นี่เลย ตัว Toyota Legender นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็มีทั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน เซ็นเซอร์มีให้นะคะ ขับง่ายทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลย เพราะว่าเรื่องความปลอดภัยและสิ่งอำนวยความสะดวกเขามาครบคันเลยคุณพี่ ยางเนี่ยได้ยางปีใหม่ไปเลยนะ แม็กขอบ สิบแปด นะคะ ดิสเบรกมีให้ สี่ ล้อแล้วเรียบร้อยนะคุณพี่ และด้านในของตัว Legender ได้เป็นเบาะดำล้วนนะคะ ไฟฟ้าคู่หน้าเลย ปุ่ม Push Start มีให้นะ พวงมาลัยมีทั้ง Cruise Control Multi Function Paddle Shift นะคะนี่เลย ที่บอกว่ามีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะ แอร์เย็นมากคันนี้นะคะ โหมดการขับขี่ก็มีปรับให้นะคุณพี่ ราคาของทุกคันมีมาแล้วเรียบร้อยนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเพิ่งแอปพูมานะคะ นี่เลยค่ะ รถน่าใช้ประจำสัปดาห์ของเรานะ ตอนนี้นะเรียงมาให้แล้ว สนใจเป็นเจ้าของนะคะ คุณพี่เห็นก่อนใคร เพราะฉะนั้นคุณพี่ใครไวนะคะ รีบโทรมาเลย มีรถที่โดนใจนะคะ มีคันที่รออยู่ก็รีบโทรหามิกกี้เลยนะ ก่อนรถจะไม่อยู่ เพราะจริงๆอ่ะรถเรามีเยอะมากๆนะคะ แต่ในคันที่มันเข้าใหม่เนี่ยมันค่อนข้างจะไปไว เพราะเป็นสเปคที่หลายๆ คนรอคอย อย่างตัว หนึ่งจุดแปด S Sport คันนี้นะคุณพี่ อยู่ สี่แสนกว่าๆเท่านั้นคุณพี่ก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ ใครสนใจรุ่นไหนนะคะ นึกถึงรถมือสองคุณภาพ นึกถึงมิกกี้เพชรยนต์ได้เลยคุณพี่ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ กับคลังรถมือสองนะคะ เรียกได้ว่าสต็อกเนี่ยคุณพี่มีให้มากกว่า แปดร้อย คันเลย นึกถึงรถมือสองคุณภาพ นึกถึงมิกกี้เพชรยนต์ได้เลยค่ะ